นายวิริยะทองผา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหารเขต1ท่านประธานพิธีเปิดกิจกรรมกีฬาภายใน โรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร ประจำปีการศึกษา 2568 ท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แขกผู้มีเกียรติ ผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวเพียงตะวันทวีโคตรครูชำนาญการ
และดิฉันนางสาวภาวินีปริปุรณะ ครูโรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร
ในนามตัวแทนคณะผู้บริหารข้าราชการครูบุคลากร และคณะดำเนินการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนอนุบาลเกม ประจำปีการศึกษา 2568 รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมกีฬาภายใน โรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร ประจำปีการศึกษา 2568 ในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญนายวิริยะทองผา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหารเขต1ประธานในพิธีกิจกรรมแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร ประจำปีการศึกษา 2568 ประจำแท่นพิธีด้านหน้า ขอเรียนเชิญท่านแขกผู้เกียรติทุกท่าน ให้เกียรติยืนท่านประธานด้านหลังขอเรียน
เรียน ท่านวิริยะทองผา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหารเขตหนึ่งที่เคารพอย่างสูง กระผม ดร.ปรัชญามานวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร ในนามของคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร อนุบาลเกมประจำปี 2568 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาสละเวลามีค่า และให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร อนุบาลเกมประจำปี 2568 ในวันนี้ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและสมบูรณ์ให้กับนักเรียนไม่เกี่ยวกับสิ่งเสพติด 3. เพื่อปลูกฝังความมีระเบียบวินัย รู้รักสามัคคี รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย 4. กรีฑา 5. ชักเกยอร์ 6. ฟุตซอล 7. ว่ายน้ำ และแบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ระดับดังนี้ 1. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 2. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร อนุบาลเกมประจำปี 2568 ได้ดำเนินการแข่งขันรอบคัดเลือก ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 ตุลาคม 2568 และชิงชนะเลิศในวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ในวันนี้ ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณโครงการ จากโรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร ได้รับความอนุเคราะห์สถานที่อุปกรณ์ต่างๆ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร หน่วยงาน องค์กร ห้างร้าน ผู้ปกครองนักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย จึงใคร่ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร อนุบาลเกมประจำปี 2568 ณ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ผู้มีเกียรติทุกท่าน คณะกรรมการดำเนินงาน นักเรียนที่รักทุกคน กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร อนุบาลเกม ประจำปี 2568 ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านดร.ปรัชญา มานะวงศ์นะได้กล่าวมา ทั้งหมดวัตถุประสงค์ ผมก็กลัวว่า ลูกหลาน จะเป็นลมนะผู้ปกครองต่างๆก็รอรับ พร้อมที่จะถ่ายรูปนะผมก็ขอขอบคุณ คณะกรรมการ จัดการแข่งขันทุกฝ่ายองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารที่อนุเคราะห์สถานที่ในการจัดการแข่งขัน สถานีตำรวจภูธรมุกดาหาร โรงพยาบาลปริ้นมุกดาหารหน่วยงานองค์กรบริษัทห้างร้านคณะครูผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนโรงเรียน อนุบาลมุกดาหารทุกคน ที่ให้การสนับสนุนในการ จัดกิจกรรม และนักกีฬาทุกคนที่มุ่งมั่นจะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา กีฬานักเรียนในครั้งนี้ หวังว่าการแข่งขันในครั้งนี้ จะบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ กับผมขอเปิดการแข่งขันกีฬา ภายในโรงเรียนอนุบาลมุกดาหารอนุบาลเกมประจำปี 2568 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดมุกดาหารนะคะ ที่บริเวณด้านหน้าเวทีตอนนี้นะคะขอความอนุเคราะห์ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
เป็นการแสดงพิธีเปิดของน้องอนุบาล2